ควายแคระน่ารักตะปุกตะปิก นอกจากจะมีควายใหญ่แล้วก็ยังมีควายแคระนะครับ มาโชว์กันมาประกวดกัน นี่ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
สวัสดีครับแล้วก็ยิ้มได้
อ่าลองดูลองดู
ยิ้มหน่อย ห้าสิบบาทครับ
เนี่ย คนยิ้มหรือควายยิ้ม
คนครับ
อ๋อ
ช้างอุดร
อ่ะเราไปดูเขาทำอะไรกัน
สำหรับกระบือเพศเมียนะครับที่จะทำการมอบรางวัล นะครับ
นี่มาดูช้างอุดรครับทุกคน
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่เทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่ สิบเอ็ด ณ บริเวณเขื่อนวังร่มเกล้าจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ภายในงานนี้ก็รวบรวมควายดังควายงามควายใหญ่ควายยักษ์นะครับ ไว้ในงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ไปติดตามรับชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ
ประกวดกี่โมงฮะตัวนี้
ประกวดเนี่ยครับแต่จะเข้าแล้วครับ
อ๋อครับควายเยอะหน่อย มาทั่วประเทศเลยมั้ง
ใช่ครับ งานใหญ่
พี่คะทำไมต้องให้หญ้าแบบแบบนี้
เป็นยังไงครับ
<laughs> ไม่ให้เขาทานเอง
เขาไม่ทานครับเขาแปลกที่
อ๋อถ้าแปลกที่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับน้อยตัว ช่วยเขาหน่อย แล้วเผื่อเขาหิวอะไรเขากินเองครับเขามันอยู่ที่บ้านมันก็คุ้นเคยไง
อ๋อ
พอแปลกที่มันก็เหมือนเราแปลกที่
มันไม่ค่อยกินแล้ว
ตอนแรกหนูคิดว่ากลัวฟันโยก
แล้วแล้วทำไมต้องให้ข้างอย่างเงี้ย
กันเขากัด กันเขากัดครับ
อืม
ฟันก็จะอยู่ข้างเนี้ย ฟันเขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
กัดแปลกที่เขาจะเข้าเบี้ยวเอื้องเข้าไป
อืม
นี่ถ้าเขาอาจเข้ากับพุงแก้มเขาจะไม่กัด
อ๋อเป็นเทคนิคเนาะ เดี๋ยวเขากัดนิ้ว <laughs> แล้วอย่างเงี้ยรุ่นรุ่นฟันกี่ซี่พี่เนี่ย
สามคู่ครับ
สามคู่
ฟันแท้สามคู่
ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ เพิ่งหล่อเนี่ยเพิ่งหักเนี่ย
อ๋อหักเวียนหนึ่ง
เพิ่งหักเพิ่งหักไปสองอัน
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้เหลือสองคู่
เหลือคู่ครับ เหลือเหลือคู่
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองใช่ไหมพี่
ครับทั้งหมดฟันมันมีสี่คู่
คือเต็มที่แล้วใช่ไหมสี่คู่เนี่ย
มีฟันแค่แปดซี่ครับควายไม่มีเคยมีมีไม่เกินสิบซี่
อืม
พี่เก่งไอพี่เก่ง พี่เก่งไปไหน เอาไปฉีดน้ำหน่อยนะตัวนั้นอ่ะ ตัวฉีดยาร้อนอ่ะ
นี่พามาดู ดูคนครับ ตัวเบลเลอร์เลย อืม อย่างใหญ่เลยทุกคน
สมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยของอุทัยธานี โดยท่านนายกสมาคมท่านเจษฎาสักเซสนะคะ แล้วก็รวมไปถึงทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีนะคะท่านโสพลไวยปัญญานะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ด้านของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหาร
อู้ใหญ่มาก
ส่วนจังหวัดอุทัยธานีทุกท่านเช่นกันนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับ เป็นฟาร์มในจังหวัดอุทัยธานีนะครับมากมายทีเดียวนะครับในส่วนตัวแล้วนะครับท่านประธานสภาท่านก็มีฟาร์มเลี้ยงควายของท่านด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีฟาร์มหลาย ๆ ฟาร์มนะครับ อย่างที่คุ้นเคยนะครับก็จะเป็นอัศวินมงคลฟาร์มนะครับส่วนอัศวินมงคลฟาร์มก็
เราจะพาดูไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้คือบรรยากาศ
จะเป็นฟาร์มใหม่นะครับแล้วก็โอ้โห
จากเทศกาลควายไทยนะครับ
มีควาย
อุทัยธานีครั้งที่ สิบเอ็ดนะครับวันนี้คนเยอะมากเลย
ราคาเป็นล้านด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายฟาร์ม
เบื้องหน้าของด้านเวทีเนี่ย
นะครับ คนเยอะมาก นะครับ ก็จะมีการจัดงานต่างๆ
ใช่ครับ โดยเฉพาะนี่เลยครับ ศูนย์
ครับพามาดู
นครสวรรค์ กรุณาไปที่รถของท่านด้วยนะครับ
ควายเผือกตัวนี้
ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง
ใหญ่มาก
สี่ศูนย์หกศูนย์
จะเข้าประกวดแล้วพี่ตัวเนี้ย
นครสวรรค์ กรุณาไปที่รถของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ๋อรอ โอ้เขากลางนี่เนาะ
จัดงานมาปีนี้ปีที่สิบเอ็ด
สุรศรีหนาถฟาร์มครับ
ค่ะ
อ๋อ
ที่สิบเอ็ดครั้งนะคะก็เรียกว่าเป็นการส่งเสริมกระตุ้นนะคะเรื่อง
สระบุรีครับ
เข้ารอบแล้วรออีกทีนึง
เขารอบแล้วรอตัดสินนี่ครับว่าจะได้ที่เท่าไหร่
ใหญ่มาก
ในการแลกเปลี่ยนเรื่ององค์ความรู้ ของฟาร์มทั่วประเทศนะ
ครับ
ปกติการประกวดนี่ถือว่า
อ๋อตัวนี้ชุดนี้ก็เรารอเข้าประกวดนะครับทุกคน
ก็ต้องมีเทคนิค
ที่จะเป็นควายเผือก
การในการเพิ่มมูลค่า
ควายเผือกรอเข้าสนามประกวด
ปีหน้าปีนี้อาจจะเข้าประกวดปีหน้าก่อนไม่ได้ลง่
นี นะครับนี่
ครับขั้นตอนในการเลี้ยงดูแลตั้งแต่การรีดน้ำเชื้อการผสมพันธุ์
เป็นหลายรุ่นนะครับทุกคน
นะครับเขามีขั้นตอนยังไงนะครับ
ด้านข้างก็จะเป็น
นี้ก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแล
ควายที่รอเข้าประกวด
นะสำหรับ ควายนะครับแต่ละฟาร์มด้วยนะอันนี้เป็นฟาร์มแต่ถ้าสมัยก่อนนะครับการที่จะมีควายเลี้ยงก็จะเป็นเลี้ยงตามบ้าน นะครับก็จะมีที่บ้านก็มีปากควายจะมีสำหรับให้ควายเลย มาน่าสังเกตดูนะครับว่า
หลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาดนะครับ
เวลาพี่น้องที่เป็นเจ้าของฟาร์มเขาจะมาจัดงานเขาจะมาพาควายที่มีราคาเป็นล้านมาแบบนี้เขาก็ต้องเช็คในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับควายจะเครียดไหมควายจะร้อนไหมต้องดูแลยังไงก็ดูแล้วนะครับดูผิวพรรณนี่ดู
โอ้
สายกิน
ป๋าเงินนะครับเป็นลูกของป๋าเงินอุทัยกับแม่เหลืองเป็นแม่ของดาวซีพีต้นตระกูลเลยนะเป็นลูกเสาๆเลยนะครับเจ้าพันล้านมีผลงานดีๆในหลายตัวเลยครับให้ลูกตัวเมียก็กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับในเดิมไทยเห็นหลายตัวนะครับอันนี้เจ้าพันล้านก็เป็น ตัวหนึ่งที่ส่งเรื่องของพันธุกรรมนะครับตัวเองอาจจะไม่ได้โลดแล่นในสนามยุทธจักรประกวดมากแต่ว่าส่งผลงานดีมีหลายตัวนะครับก็นั่นคือตัวต่อมาก็คือ
เยอะจัด
ลูกชายเขานะครับขอบคุณเจ้าพันล้านจาก
อ่ะเราไปดูเราทำอะไรกัน
สำหรับกระบือเพศเมียนะครับที่จะทำการมอบรางวัลในปีนี้นะครับ
นี่มาดูช้างอุดรครับทุกคน
ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
ช้างอุดรนะครับ
ในรุ่นกระบือเผือกเพศเมีย
นี่เจ้าของ
ฟันน้ำนมความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาเกษตรให้เกียรติมอบรางวัลด้านล่างนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ และขอเชิญหัวหน้าส่วนนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับด้านล่างครับ เตรียมหมุนหน้ามาเลยครับมาใกล้ๆนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รางวัล ประกวดกระบืองานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีประเภททั่วไป ควายเผือกเพศเมีย
เอ่อเป็น
รุ่นฟันน้ำนมสูง
ช้างอุดรนะครับ
ร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่กระบือ หมายเลขสี่หนึ่งสี่ของคุณอาทิตย์กุดแก้วชื่อไรชมพู รับมอบ ถ้วยรางวัล พร้อมด้วยเงินรางวัล หนึ่งพันบาทและประกาศเกียรติคุณครับ รางวัลต่อไป เป็นรางวัล รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งได้แก่กระบือหมายเลขสามศูนย์สี่ ของคุณอิทธิพลกันท่านนวล ชื่อแก้วกัลยา รับถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัล สามพันบาท ลำดับต่อไป
นี่มาชมบรรยากาศช้างอุดรนะครับมาดูใกล้ๆกันเลย
เป็นรางวัล
นี่นะครับนะครับ
ชนะเลิศ
ตัวใหญ่มาก
ในรุ่นกระบือเผือกทั่วไปเพศเมีย
ตัวใหญ่มากครับทุกคน
ฟันน้ำนมสูงเกินร้อยสี่สิบเซนติเมตรชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขสองศูนย์เก้า ของคุณธนกรยิ่งเจริญจากตำบลบางพลีใหญ่ชื่อลูกนี่ครับ เชิญคู่คนไปทางนู้นดีกว่าครับเชิญคู่คนไปทางนู้นเลยครับ
หันหน้ามางี้หันหน้ามางี้
อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวประกาศไปแล้วก็รับไปเลยดีกว่าครับจุ่มไปเลยดีกว่า
อันนี้อะไรคะ
อ่ะ รุ่นนี้พิเศษหน่อยนะครับเพิ่งตัดสินเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ประกาศรางวัลว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองพวกเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนะจำนวนห้าตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวรับกับท่านรัฐมนตรีช่วยไปเลยนะครับเราลุ้นไปเลยว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามและแค่
แม่ลูกมันเนี่ยสิบสี่เดือน
ใช่ใช่
ชมเชยสองรางวัลนะครับ
ตัวเนี้ย
นะครับ
สิบสี่เดือน
ขอประกาศรางวัลดังนี้นะครับในการประกวดควายเผือกนะครับ
ไอเพชร ขอ ขอเขาเขาก็ไม่ให้
ประเภททั่วไปเพศผู้
โอ้เขาจะไปให้ไงเป็นล้านเลย
ฟันน้ำนม
ตัวนี้ตัวนี้เป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไทย
สูงเกินร้อย
ใช่ฮะเนี่ย
แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใน
ช้างอุดร
รางวัลชม
ประเทศไทยแล้ว
สูงที่สุดเลย
เชยลำดับที่สองนะครับได้แก่กระบือ
สูงเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
หมายเลข
ร้อยแปดสิบแปด
ร้อย
สามสี่
ใช่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ว่า
เก้าครับของนาวาเอกนาวาอากาศเอกบรรลือ
มันเกือบสองปีแล้วที่วัดน่ะ แล้วผู้กอง
อ๋อ
พระศรีนาค
แกก็ไม่วัดอีกแล้ว
นี่นี่มาเนี่ยมาคู่กันแล้วเนี่ย
จาก
อ๋อ
แต่ว่าต้องดูอ่ะผู้กองแกสูงร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะแล้วดูหัว
พระศรีอำนาจฟาร์มนะครับ สระบุรีนะครับเจ้า
เกือบเท่าผู้กองกันด้วยเนี่ย
ยอดรักนะครับเดินวนมาฝั่งนู้นเลยนะครับพร้อมกับรับรางวัลไปเลยนะครับ
โอ้ร้อยแปดสิบนะ ใหญ่มาก
ลงไปฝั่งตรงนู้นก่อนดีกว่านะครับว่าไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
ใหญ่ที่สุดเลยนะ ในตระกูล
ค่ะ
ดีกว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นเลย
ควายเขาเนี่ยนะ ที่
ครับลงไปเลยลงไปเลย
ไก่นี่ก็ตัวหนึ่งอะเพชรน้ำโขง เพชรน้ำโขงก็ตัวใหญ่ครับลองลองกับตัวนี้หน่อยหนึ่ง
อืม ลองนิดนึง
นี่นั่นนั่นอยู่นั่น
ครับครับ อ่ะมาดูชมช้างอุดรนะครับ
อันนี้ช้างอุดรมาจากอุดร แล้วนู่นเพชร
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
นู่นเพชรน้ำโขงตัวใหญ่ลองลองดับสองนั่นนะ
ตัวที่จะส่งมอบนะครับให้เตรียมควายไปเลยนะครับตัวที่ส่งมอบ
ตัวเดียวเลย
เอาเพชรลำโขงกับช้างอุดรมาเทียบกันเนาะมันจะแบบอลังการมากนะอ๋อ
ไม่เขามาเทียบแล้วเทียบไปแล้ว ตอนที่ใหญ่กว่า
สำหรับรางวัลที่ห้า
ครับผมครับผม
แต่ตัวนั้นเล็กกว่ากันหน่อยนึง
จะได้ใบประกาศ
จะอลังการมากเลยนะ
ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกพอตัวเท่า
กองสยาม
ครับ
มีปลา
และรางวัล
เผือก
รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับ
ถ่ายไหม
ได้แก่กระบือ
ตัวใหญ่มาก
เขาอะหลงไปหลงมาวนไปวนมา
หมายเลข แปดศูนย์ครับของคุณอภิภพกลิ่นจันทร์ครับ จากสำนักบารมีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วช้างอุดรในน้ำเชื้อเขาขายยังไงครับ
หลอดละห้าร้อยค่ะ
ชื่อ
หลอดละห้า
พลายสยามแปดแปดครับ
ชุดละห้าพัน
โดละห้าร้อยบาท
ใช่โดนละห้าร้อยชุดห้าพันสิบสองหลอด
ลงมาใกล้ๆเลยนะครับลุงก็จะมาใกล้ๆ
แกไปดู แกไปตั้งแกไปตั้งโลของใครอ่ะ
ลุงก็จะมาใกล้ๆเลยนะครับ
เราน่าเป็นควายเลยขายน้ำเชื้อมั้ง
โลของควายไทยอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครเอาดิ ขายลูกชิ้น ใหญ่มาก
รอถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ถูก
เมื่อวานผมก็มาเดี๋ยวมาดูรอบเขาจะไปไหนเลยเวียนอยู่ตรงนี้
ใหญ่ใหญ่ เธอไปไหมเธอไปดูใกล้ๆไหมไปอยู่ใต้ท้องเนี้ยเผื่อจะได้ดวงดี
เขาว่างั้นเหรอ
อ่ะเขาบอกว่าลอด ลอดท้องช้างเขาว่าจะได้นี่ อู้ใหญ่มากทุกคน ผมจะพาไปดูช้างอุดรนะครับ
และรางวัล
มีความสูงร้อยแปดสิบ
รองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่กระบือหมายเลข
นะครับประมาณร้อยแปดสิบเลย
สามสามสี่ครับของคุณอุดรทองอินครับจากจังหวัดเชียงใหม่
นี่นะครับ เจ้าของช้างอุดรนะครับจาก
ชื่อทองพัน
ชาลีฉายฟาร์ม
เอาไป
นี่นะครับ
เรียงลำดับเหมือนรู้เลยนะครับว่าจะได้
ตอนนี้ เป็นขวัญใจมหาชน
สาม ไม่ต้องสลับเลยนะครับ
สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ โอ้ นี่นะครับดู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 เจ้าของ
นะครับสำหรับรางวัลที่สามนะครับจะได้โล่รางวัล
โอ้แฟนคลับเยอะมากเลย
พร้อมเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
<laughs>
และ
แฟนคลับ
ประกาศเกียรติคุณนะครับ
ขวัญใจมหาชนนะครับตอนนี้
และรางวัล รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง
ใหญ่มากอ่า
ได้แก่กระบือหมายเลข สามแปดสี่ของคุณทรงยศเลี้ยงสำอางจากทรงยศฟาร์มนะครับจากจังหวัดพิจิตรชื่อ
เห็นไหม เป็นยังไง อ่า
จูเฉยครับ
ไปนะ ห้าสี่สามสองไปเลยนะ
กระบือสวนส่งมอบมาเข้าสนามเลยนะครับทีมงานพร้อมนะครับเด็กครับ
อ่ะ
รับโล่รางวัลนะครับ ถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ
อ่ะไปต่อแล้วครับทุกคน อ่ะโหวันนี้เป็น ขวัญใจมหาชน ของพี่น้องชาวควายนะครับทุกคนช้างอุดร
รางวัล ในการประกวดกระบือเผือกเพศผู้ ฟันน้ำนมสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลข
นี่ผมจะพามาดูลูกชายเขานะครับนี่ลูกชาย
สามสามหกครับของคุณสุมัยศรีแสงนอครับ
ลูกชายเขานะครับ
จากใจแสวงฟาร์ม
อ่า
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ชื่อมาคะ ตัวที่ส่งมอบอยู่ไหนครับจริงครับ ทีมงานพร้อม
ตัวนี้เป็นลูกชายของช้างอุดรนะพี่ ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
มาคะครับชื่อมาคะ
เจ้าเพชรครับ
เพชร
เจ้าเพชร
ชายครับ
เจ้าเพชรอ๋อนี่นี่นี่
เกิดวันมาคะด้วยโอ้โห
เป็นคนละฟาร์มกันแล้วใช่ไหมครับคนละฟาร์มกับตัวนี้แต่เป็นตัวนี้เป็นลูกชายเขา
เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ นะ แถมแล้วได้แชมป์ไปด้วย
ลูกชายช้างอุดร
ใช่ครับ
นะครับได้แชมป์ไป
อ๋อ
ตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์ครับ
ด้วย
อ๋อเห็นบอกว่าเจ้าของเขามาขอซื้อคืน
อนาคตเด่นแน่มีโอกาสได้รับถ้วยพระราชทาน
<laughs> คุยกับเจ้าของเมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ขาย
ครับ
โอ้นี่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  กี่ปีพี่ตัวนี้
ปีกับสองเดือนครับ
นะครับ ขายในงานควายนะครับในราคา
สิบสี่เดือนครับ
ปีกับเท่าไหร่นะ
สองล้านห้าแสนบาท
สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
นะครับ
ครับ
โอ้
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ปีกว่าเอง
ทั้งผู้ซื้อและผู้
ครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขายนะครับ
อะไรนะครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับเชิญเข้าสู่สนามและเชิญ
น่าจะร้อยห้าสิบครับ
ได้เลยครับ ทีมงานครับ
โอ้ร้อยห้าสิบ
ตอนนี้
เชิญครับ เชิญเชิญ
ปีสิบสิบสี่เดือนเอง อู้ อลังการมาก โอ้นี่นี่นี่
สูงครับ
เอาเอาเอาควายตัวผู้นะมาตัวก่อนควายเผือกอะไรนะ
ลูกชายของช้างอุดรนะครับ แค่สิบสี่เดือนเอง
ในราคา สองล้านห้าแสนบาท
สิบสี่เดือนสูงตั้งร้อยห้าสิบแล้ว นี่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 
ครับ อันนี้นะครับถ้าให้อธิบายความหมายนะครับขึ้นอยู่
ฟาร์มที่ไหนพี่ตัวเนี้ย
ที่คนซื้อเนี่ยเนื่อง่จากหนึ่งนะครับเรื่อง
อยู เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เนาะ
พันธุกรรมนะครับ
ครับอำเภอ
สาย
อ่าอ่า
บึงสัมพันธ์ครับ
พ่อสายแม่
ฝากฟาร์มหน่อยครับ
เรื่องอัตลักษณ์
ครับก็ฝากติดตามเจ้าเพชรนะครับข้อควายบ้านป้านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
การทรงตัวแล้วก็ท่าทางที่น่ารักว่าเจ้าของจะผูกได้ใหญ่ขนาดไหนสามารถที่จะต่อไปถึงในระดับ
ครับผม มีช่องทางติดต่อไหม
อ่าติดต่อก็
แชมเปี้ยนแกรนด์แชมเปี้ยนได้หรือเปล่านะครับ
อ่าเพจครับมารวยจูเนียร์ครับ
ควายตัวนี้นะครับตรงนะครับ
แล้วก็
อ๋อ
ใหญ่
อ่า
นะครับไหลหน้า
อ่าติดตามเฟซบุ๊ก
กว้างนะครับลำตัว
อ่า ซีต้องเด็กเลี้ยงวัวครับ
ครับผม
จาก
อ๋อทุกคน
ชื่อเจ้าพงเทพนะครับเจ้าพงเทพค่าตัวสอง
สวยมาก
ล้านห้าแสนบาทนะครับจากวิไลฟาร์มจังหวัดมหาสารคามสู่ชัยยันฟาร์มจังหวัดชลบุรีครับ ควายในราคาสองล้านห้าแสนบาทนะครับในโอกาสนี้แล้วขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับเยี่ยมชมนะครับจุดพักคอยควายนะครับหรือเราพัฒนาที่
อ่าขวัญใจเด็กๆควายแคระ
เราได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านและก็ขอขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทีมสจนะครับที่ใส่ชุดปกติขาวมาทำการเชิญถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิราชเจ้า
นี่
ประเทศพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ควายแคระนะครับควายแคระ อ่ามาดูขวัญใจ เด็กๆนะครับขวัญใจเด็กๆนี่ควายแคระ ควายแคระน่ารักตะปุกตะปิก นอกจากจะมีควายใหญ่แล้วก็ยังมีควายแคระนะครับมาโชว์กันมาประกวดกัน นี่ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
สวัสดีครับแล้วก็ยิ้มได้
อ่าลองดูลองดู
ยิ้มหน่อย ห้าสิบบาทครับ
เนี่ย <laughs> คนยิ้มหรือควายยิ้ม
คนครับ
อ๋อ
น้องเขาจะถ่ายรูป ถ่ายรูป พ่อสวัสดีครับเร็ว
อืม
แล้วสวัสดี ยิ้มจะไปตรงนี้ได้ไหม
ยิ้มยิ้มถอย ถอย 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 เชื่องเหมือนคนเลยครับ
ต้องไปเดินทางนู้นเลย
เด็กๆเขา
ใจขวัญใจ
ขวัญใจมหาชน
ขออนุญาตนะครับเจ้าของ รถทะเบียนนะครับกขศูนย์เจ็ดเก้าสี่กทมนะครับ กรุณาขยับรถของท่านนิดนะครับตอนนี้รถของท่านขวางทางออกอยู่นะครับรถข้างในจะออกนะครับ ขอไข่ขอไข่ศูนย์เจ็ดเก้ากทม ศูนย์เจ็ดเก้าสี่กทมนะครับขยับรถของท่านนิดนะครับกระบวนรุ่นต่อไปนะครับเข้าสู่สนามประกวดได้เลยนะครับเรียนเชิญครับเจ้าหน้าที่ขอยกโต๊ะด้านบนนิดนึงครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ